สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับ พอกันอีกแล้วคันคาย ชาแนล เมื่อนี้พาทีมงานนะครับ มาหาหน่อไม้ครับพี่น้อง เลิกงานมากครับแป๊บมาหากับเขาวครับ ได้จักแกงหนึงก็เอาครับ ไปลุ้นไปชมน้ำกันเนาะครับพี่น้องว่า
สิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้
มันสิได้บ่ไปลุ้นน้ำกันครับ
เอาไปแกงนี่
พอแล้วครับ
อู้หน่อใหญ่
พอหนึ่ง
นี่เด้นี่หน่อใหญ่
อู้เออนั่นนอใหญ่ปู้
คือตาดีคือตาหมาเถอะวะ
อู้ ออกหนอใหม่
ออกไกลๆคนที่ซับ
นี่ หนอใหญ่หนอหนึ่ง หนอน้อยๆก็มีครับพี่น้อง
ได้ปะ
นี่ครับ
งั้นแล้วให้บังคลาม
โอ้ หนอพอแกงอยู่พี่น้อง เอาเอาหนอใหญ่นี่ หนอหนึ่ง
โอ้ โอ้จะแม่นแม่นเนาะ
สับเลือกหลาย
อือ
สับเข้าไปมัน
นี่ครับพี่น้องนอหนึ่งโอ้นองามๆนอใหญ่เติบอยู่ครับ ไปลุ้นไปชมกันต่อครับ
อู้
เอาไปต้มเสริมเลย
บัดที่แห้งแห้งโพด
แซ่บเด้อต้มเสริม
เจียวเนาะ เจียวบักพริกผง
ไปเชฟ
กับป่นปลา
ได้อยู่
น้ำหนา
ทูอยู่มื้อนี้
ได้อยู่
วางไว้นี่ละก่อน
แล้วก็มาเอา
เดี๋ยวก็สิโง่มานี่อีกละ
ปลาไปที่สับ
โอ้โหละโอ้โห นอนยังไงนะ
นี่ครับ
โอ้มีคนให้งาม
โอ้มีแต่นองงามๆพี่น้องเบิ่งดู พี่ทั้งพี่นำพี่น้องสองนอ พูด มีแต่นองามครับ โอ้นอ หลายนออยู่พี่น้อง
ไม่ว่าตลาด
โอ้ลมแล้ว
โอ้ย พอดี
โอ้งามแฮงพี่น้อง ขาวจุนพูนเลยครับนี่ครับ
การดีซ้ำเนาะ ยาวมามันเกิน
มันอีกนอหนึ่งทั้งคุณ
ยังแซ่บบ่เฮ้ยมันจะแกงเลยไง
โอ้
เมื่อถ้ามันบ่มีน้ำมันก็จะ
อย่าเอาเลิกหลายมันแก
มันบ่แซ่บเนาะกระป๋องเนาะ
บ่อยากเอาเลิกเลยอุ้ยซับบ่ถึก
เพราะว่า บอกว่าบ่แกงมันจะแกง ไม่บ่อื้อเห็นบ่ แต่ก็เลย
มันก็นัวคืออย่างนั้นจังอยู่
มันบ่แซ่บเลยเด้เนาะแต่ว่า
เสียน้องใหม่เลยมื้อนี้
ต้องเสริมซะกันแล้ว
เสียเขากระเพาะ
นี่ล่ะ เออ
ไม่ตามผลเลยคนเป็นบ่ได้
หน่อยๆ
ตัวข้างใน ตัวใน โอ้
คืออ่อนซ้ำ
อ่อนซ้ำมังครับโอ้อยู่ลึกเลย
เอาโลด อันนี้ก็อ่อนแต่ว่า
เออครับถึงมันอ่อนครับ
อันนี้เอาสลัด
โอ้
แกงอ่อนๆมากระผาดเนาะ
โอ้ยใหญ่แฮงพี่น้องอ่อนๆเลย
เรื่อง
เพิ่นแนมบ่เห็นเมื่อกี้อยู่น้ำกันคู่กันเอง
แขนขา โอ้เออ
หาอยู่แต่แม่หาอย่างดี จะ
เลิก
เออ
อุ่นบ่
พูด
คือแม่น เห็นมาบ่ยาย ง่อย
หาสิหมอ
อือโอ้
ขึ้นเขาก็ยังไม่อ่อนหนา
เออแม่นอีหลี เออ
แต่ว่าถ้าเขาไม่คือกระปุกตัวกาแฟเขาจะไม่กระปุกกาแฟก่อนเนี่ยไปซื้อไปค่ะ
โอ้ ถึงจะมองเก่า
คือจะต้น
เอายังไก่
โอ้
เอาจะต้นนึงอะนะเอาจะ
บ่หัก ไปอีกกอหนึ่งพี่น้อยพี่น้อง
ครับนอเดียวมือแตก
โอ้ งามอยู่เอาเชฟจัดการเชฟน้องงามๆให้เชฟ โซ่ฝีมือ
เออฝีมือ เออว้า
ขาวงามเนาะ
เจ้า
แต่ต้องชิมเขา
ทั้งพี่มีบ่พี่น้อง
มาโยนออกมาที่ละน้องใหม่
โอ้ หลายนออยู่ครับ สองนอสามนอ
ไปน้ำตรงไหนสีน้ำ
นั่นแหละเชฟเอาโลด เออโอ้ยเอาแกนมันตัวนี้ อือ
เอาละ เอามาโลด
ที่เห็ดปวก
เอาสู้แน่ของเซฟอ่ะ พูนขาวจุนพูน
นี่ นอนงามๆคือเจ้าของผู้สับ
ทั้งพี่กับ
เออ
พูนนะ
อู้งามคือผู้สาบ
มีแต่น้องงามๆครับพี่น้อง
ใคร
น้องหนึ่งพี่น้อง
ทำแม่น้ำแต่มันจะไปเห็นของไม่มีสีโขง
แต่ที่ซ่องมัน
อืม
ไปที่เดียวก็เคยเดี๋ยวผมเห็นเป็นไง
มันมีหนักนั่นโผล่อยู่ว่า
เพราะว่ามันเป็นน้องใหม่ไก่ ก็ไปเคี่ยวออกอย่ามงงหามันเลย
นี่ครับงามๆครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ กอนี่สามกอ
เออเนาะ
มองที่เคยเอามองเก้าแหละครับคิดอยากย่ำใดกะ
เฮ้ย ตาดีเลย
อาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาเอาครับพี่น้อง
แหนงมัน แหนงมันไง
นี่เด้
เออเอาแม่
เออ
เออนั่นละ
อีหยังแหนงเด
แหนง แหนงไงอยู่
แล้ว เราไม่ขึ้นมาเลยน่ะน่ะมาให้มันมาเฮาวันเกิดไม่ขึ้นมาเบิ่งเฮา บ้านมันนั่นอีปุยเนี่ย มันเคยเฮา เคยมา
เอาบ่ได้ดิ ติด
มันมีแค่
เบิ้ง
อืม
คิดอีกไง
ติดอันนั้นมัน ติดงามัน
อืม
ได้แล้วเอา
ต้องไปฝึกซื้อ
เออ ดัดแหนงยังไงเนาะ
โอ้ ใหญ่อีหลีแหนงพี่น้อง ไปรุ่นน้ำกันต่อพี่น้อง อีกสองสามกอครับ ว่ามันสิมีบ่ หกอยู่พี่น้อง มาเมื่อนั้นบ่หกปานนี้ครับ มันได้ฝน มันก็เลยเขียว เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดปวกบ่ บ่แมน ได้ฝนมา สองสามมือครับ เขียวชอุ่มไปเลยครับ เขียวทั้งป่าเลยครับ เบิ่งแล้วก็สดชื่น เอาติ เฮ็ดบ่ออกติ เฮ็ดน้ำหมาก ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ น้อยจะลังจูม พี่โตพี่พี่น้อง
มันก็จะออก
นี่เฮ็ดน้ำหมาก นี่พี่น้องดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ตัวนี้ก็สิเปื่อย จักน้อยแล้ว บ่เอาดอกครับ
มันเอาแล้ว
บ่เน่าแต่ว่ามันมันมันหน่อย ก็เลยบ่เอาครับ นอนน้อยก็บ่เอา
โอ้มันน้อยโพด
มันน้อยโพดก็บ่เอา
นี่
เออเอาซ้ำนั่นล่ะ ไปมาเบิ่งดู โอ้ นี่ครับพี่น้อง หน่อไม้ ใหญ่ๆครับ อีกหนอหนึงพี่น้องอยู่นี่ เออเอาขึ้นเทิง บ่เทิงโพด เมื่อกี้นะเออนั่น อ๋อขาดแล้ว เอา แห้งแต่เอายาก โอ้นองงามคือกันพี่น้อง เฮ้ยเพิ่นทิ่มมาพี่แล้ว <laughs> นี่ครับ สองนอครับกอนี่ ถือว่านอใหญ่เติบอยู่พี่น้อง ไปชมกอไม้ครับ
ยังมัน หมดกระตัก
พอได้แล้วละ
ได้ ได้ใส่บ่ขาดติดหาก
แล้วก็จะเอาหอดเงาเนาะ มันก็สิออกได้จังได โอ้ยเนาะ
จับแค่หุ่นเอาไว้
อืม
อืม
โอ้งาม หนึ่งสองสาม
กอนี่มีสามนอสี่นอพี่น้อง มีแต่นองามๆครับ พูน นอหนึ่ง พูนนอ
แท่งลงดิน
ตีนเตา
บ่ตีนแล้วลังโพงลังโพงท่านอีกงอ นี่เลย โอ้นี่เลยนะ
อืม
อู้ดู ได้แต่แก่น
เออ ได้แล้วล่ะ ซับซับ
โอ้โห เนาะ
อืม เสียมจะถือกล่อง
สมน้ำหนักแล้วก่อนแตก
กล่องก็บ่ออกไกลเลย
ใหญ่ๆเลยพี่น้อง โอ้ยอ่อนดีขนาด สุดยอดแท้ครับ
พอดีตัวไปปอก
ไปเบิ่งกอไม้กันพี่น้อง ว่ามันสิมีอีกบ่ อ้อมไปบ่ได้ น้ำรัดหนาคักโพด ไปไปซ่อมเบิ่งก่อนดู มีบ่ นอตับเต่า นอตับเต่าบ่เอาดอก
ผาดพูนไปข้างในพูน
ไปหาเลาะสิ
ไปหาเลาะเบิ่งข้างใน
ข้างในกับมีหลายกออยู่
หลายกอ
ดอมดอมมองมองหานอใหม่พี่น้อง ได้ ถุงผ้าหนึ่งกับอีกเคิงครับ อีก อีกถุงหนึ่งพูนอยู่ตรงพูนเอาไว้พูนครับ พายเขามากันนักซื้อๆมันเต็มถุงแล้วพี่น้องไปทางใดเนาะบาทนี่เงียบกริบแท้
คำผาง
มามามา อย่าเข้าไปเลิกหลาย
สมภาษ
นอมันขึ้นสูงแล้ว ก็ลวก อืม มีอยู่นอหนึ่ง นี่ อืม อืมพี่น้อง นอลวกกำลังสิเกิดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต่อไปก็จะได้เก็บ หาเก็บนอลวกแล้วครับ มาสองสามมือน้ำก็หงดีดีพี่น้อง แต่ว่าบ่มีปลาไหม ปลามัน บ่บืนขึ้นมา หกอีหลีครับ เป็นหยังคือบ่กล้าเขาไปเอา
ใบไผ่เป็นหางอุโยอยู่ใต้เงา
<laughs>
อันเบื้องสารคดีหลายคุณหวย
ไปกลับ
คืออีเด้ เฮ็ดเป็นโพนอุโยอยู่
กลับแล้วพี่น้อง มาบ่ฮอดชั่วโมงครับ ได้สองถุงพาย นี่ครับถุงหนึ่ง
แววไต่แววแววไต่เคลื่อนวัฒภา
นี่ถุงหนึ่งครับมีแต่นองงามๆ
ไต่เคลื่อน
กลับแล้วพี่น้อง มาหาประมาณ เอาเต็มที่ชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ได้สองถุงพาย ก็ถือว่าหลายครับหลายเติบอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนล และทีมงาน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม